สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และท่านผู้ปกครองนะคะ วันนี้เด็กๆ มาพบกับคุณครูพิมพ์ ในกิจกรรม การประเมินพัฒนาการค่ะ วันนี้คุณครูพิมพ์จะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมประเมินพัฒนาการ 3 อย่างเลยค่ะ กิจกรรมอะไรบ้างก็คือ 1. กิจกรรมการโยนลูกบอลลงตะกร้า 2. การกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง และ 3. การวิ่งซิกแซกค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ว่าจะต้องให้ท่านผู้ปกครองช่วยเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมโยนลูกบอลลงตะกร้า ขอให้ท่านผู้ปกครองช่วยเตรียมตะกร้าทรงสูง เป็นตะกร้าผ้าก็ได้ค่ะ และจัดเตรียมลูกบอลที่เด็กๆสามารถจับได้ถนัดมือค่ะ เราไปเริ่มกันเลย ให้ท่านผู้ปกครองวางตะกร้าห่างจากตัวเด็กระยะห่าง 1 เมตรค่ะ และให้เด็กๆโยนลูกบอลให้ลงตะกร้าจำนวน 3 ครั้ง ก็จะถือว่าเด็กๆผ่านกิจกรรมนี้ค่ะ กิจกรรมถัดมาคือ การกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางค่ะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียม คือขวดน้ำขนาดใหญ่ 1,500 มิลลิลิตร 2 ขวด และเชือกค่ะ โดยให้ท่านผู้ปกครอง ผูกขึงเชือกระหว่างขวดน้ำทั้ง2ขวดนะคะ ก็จะได้เชือกที่มีความสูงประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะกระโดดข้ามเชือก เด็กๆก็จะต้องย่อตัวลงและแกว่งแขนค่ะ ให้เด็กๆกระโดดไปกระโดดกลับ เป็นจำนวน 6 ครั้งนะคะ ก็จะถือว่าเด็กๆผ่านกิจกรรมนี้ค่ะ กิจกรรมต่อมาคือ การวิ่งซิกแซกค่ะ ให้ท่านผู้ปกครองเตรียมขวดน้ำจำนวน 5 ขวดนะคะ เพื่อให้เด็กๆมีหลักในการวิ่งอ้อมซิกแซกไปมาค่ะ ขอให้ท่านตั้งขวดน้ำมีระยะห่างที่เหมาะสมค่ะ ให้เด็กๆวิ่งอ้อมหลักซิกแซกไปมา เป็นจำนวน2รอบ ทั้งไปและกลับ ถ้าเด็กๆวิ่งได้อย่างคล่องแคล่ว ก็จะถือว่าเด็กๆผ่านกิจกรรมนี้ค่ะ สู้ๆนะคะ เด็กๆสามารถทำได้นะคะ แล้วก็สามารถฝึกฝนก่อนที่จะส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อเด็กๆ ได้ดูคุณครูพิมพ์ สาธิตการทำกิจกรรมทั้ง 3 กิจกรรมแล้ว น่าสนุกใช่ไหมล่ะ ให้เด็กๆทำทั้ง 3 กิจกรรมเลยนะคะ และขอให้ท่านผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิป ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้ในครั้งแรก ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกฝนและทำให้ดีขึ้นค่ะ คุณครูจะรอดูคลิปของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพิมพ์ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย